ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านศุลกากรช่องเม็กนะครับ เรามาดูบรรยากาศรอบๆ ด่านศุลกากรช่องเม็ก จังหวัดอุบลราชธานี
เดียวมันขายได้อยู่ ถ้ามันฝ่ารถเดียว
ฮะ ไปแล้ว เดี๋ยวไป อยากคลิป อยากคลิป ไปคลิปลงยูทูบ คลิปลงยูทูบ อันนี้เนี่ย สัญลักษณ์ไอโฟน แอปเปิลถืกแฮนไปครึ่งหนึ่ง <laughs> โลโก้ก็ไม่ใช่ แอปเปิลถืกกินไปครึ่งหนึ่งเลย
วันเด้อจ้า
เอากดเข้าไปเบิ่งนี่เด้อ ช่อง
ช่องไหน
คำผงสะออน กดเข้าไปเบิ่งคำผงสะออน สาวลาวใต้เฮ็ดบาปหัวใจอ้ายแท้นอ สัญญาที่ด่าน ตม. ช่องเม็กว่ารอบ่มีค่า พาเที่ยวชมบรรยากาศบริเวณด่านศุลกากรช่องเม็ก ได้เดินไป
อันนี้จะจอกแก้มหาเนาะ ผักหวานขวดจ้า ไปหาจ้า
<laughs> มีแต่ร้านขายของ
ได้ละใบจ้าว่าจะซื้อบักถั่วนี่
เอ้า คือปิดเร็ว ฮะ
ผึ้งย่าง
ผึ้งย่างอะไร โอ้ ฮังผึ้งย่าง เอาเกิดมาบ่เคยเห็น เขาย่างได้ติฮังผึ้ง
เขาย่าง
ฮังผึ้งแบบบ้านเฮาเนี่ย ไปย่างกินเนี่ย
เขาย่างแล้ว
ก็พูดถึงว่าเขาย่าง เคยเห็นแต่กินสดๆ บ่เคยย่าง
กินค่ะ
รังผึ้งย่าง ไม่รู้ว่ารังผึ้งก็ย่างได้ มันมีลูกนำบ่ ลูก บ่
มีมือเฮ็ดบ่ล่ะมานี่ เฮ็ดละเฮีย
มีแนวซื้อ
ขอบคุณค่ะเนี่ย แม่เอาตัวไหน เออ เอาตัวมันสุกนั่นล่ะ กัดกินเลยเด้อ ห้ามบี จับแบบนี้ กัด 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 อ่ะ 40 แม่นเอามา อันนี้ของคุณ 40 อ่ะ ของคุณนี่ เอาอันนั้น 20 บาท จ้ะ กินให้อร่อย แล้วก็มา เออ เอาให้เพิ่นก่อน 20 บาท กินมันถูก 30 บาท ให้เพิ่น
มีแนวซื้อ ฝนก็สิตก